สวัสดีครับ พบกับ episode ที่ 22 ของรายการ Crackers Basic Podcast นะครับ เติม Basic Concept เอาไว้เข้าใจเรื่องราวและการเมืองรอบตัวได้ดีกว่านะครับ episode ที่ 22 วันนี้ทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการเมืองนะครับ หรือภาษาอังกฤษ ที่เรียกว่า political inequality นะครับ ความเหลื่อมล้ำทางการเมืองหรือว่าความไม่เท่าเทียมทางการเมืองเนี่ยนะครับ เป็นสภาวะหนึ่งนะครับในสังคมที่เกิดจากการกระจายอำนาจนะครับ ทั้งในทางการเมืองแล้วก็ในทางเศรษฐกิจ รวมถึงการมีอิทธิพลนะครับในทางการเมือง ในลักษณะที่ไม่สมดุลกันนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นโดยมีคนบางกลุ่มบางส่วนมีบทบาทมีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมือง แล้วก็การตัดสินใจในทางการเมืองที่สูงกว่ามากกว่าในกลุ่มอื่นๆนะครับ ความไม่สมดุลตรงนี้มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งในระบบประชาธิปไตยรวมถึงในสังคมที่มีความเป็น อำนาจนิยมนะครับ ก็ ล้วนเกิดความไม่เท่าเทียมหรือความเหลื่อมล้ำทางการเมืองขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งไอ้สภาวะดังกล่าวเนี่ยมันก็มีผลกระทบอย่างมากเลยนะฮะต่อในเรื่องของการปกครองแล้วก็ความ อยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ในสังคมนะครับ โอเคเรา Cracker Basic วันนี้มีประเด็นสำคัญอยู่ 5 ประการดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรก ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับ มัน กล่าวได้ว่า เป็นต้นเหตุหรือ จุดตั้งต้นประการสำคัญของความไม่เท่าเทียมทางการเมืองนะครับ ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้น มันเป็นการช่วยเพิ่ม อำนาจในทางการเมืองให้กับฝ่ายที่เป็น ผู้ที่มี property หรือมีทรัพย์สินนะครับ ที่มากขึ้นตามไปด้วยทำให้กลุ่มคนที่มี property นะครับก็จะมีอิทธิพลอยู่เหนือกระบวนการกำหนดนโยบายนะครับรวมถึงสามารถกำหนดกติกาแล้วก็ผลลัพธ์ทางการเมืองได้ มากขึ้นนะครับ กลไก แบบนี้นะครับกลไกทางสังคมแบบนี้มันก็จะไป ลดทอนนะครับความเท่าเทียมในทางการเมือง ลงไป โดยการสร้างนะครับสภาวะ อำนาจที่มันไม่สมดุลนะครับสภาวะที่มันไม่สมดุลเนี่ย มันก็ไปเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่มีทรัพยากรมากกว่านะครับนโยบายต่างๆก็จะเป็นในลักษณะของการเอื้อประโยชน์ต่อผู้มั่งคั่ง แล้วก็ตอกย้ำความไม่เท่าเทียมที่มีอยู่เดิมนะครับ อันนี้เป็นโดยลักษณะของมันนะฮะจริงอยู่ว่าก็อาจจะมีนโยบายที่ออกมาช่วยเหลือนะครับในเชิงของ ช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนหรือว่าการแจกเงินอย่างที่เราเห็นกัน แต่ใดๆก็ตาม มาตรการเหล่านั้นไม่ได้ไปแตะต้องในเชิงโครงสร้างที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจมันลดลงนะครับเป็นการเยียวยาที่ปลายเหตุก็ทำให้ความเหลื่อมล้ำในทางการเมืองก็ยังคงดำรงอยู่และแนวโน้มก็คือจะทวีขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมานะครับในสังคมที่มันมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงเนี่ย มันก็พบว่าก็จะมีความสัมพันธ์กับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองนะครับ กล่าวได้ว่าคนที่มีรายได้น้อยโดยหลักๆก็ การมีส่วนร่วม ในเชิง ที่มีความสำคัญต่อการกำหนดนโยบายนะครับมันก็จะลดลงตามไปด้วยจริงอยู่ว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองในปัจจุบันมันก็อาจจะเปลี่ยนรูปไปเยอะอยู่พอสมควรนะฮะการที่เราไถ TikTok นะครับเสพข่าวการเมืองติดตามช่วยแชร์ กิจกรรมหรืออะไรต่างๆของพรรคที่เราชอบเนี่ย เป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองใช่จริงอยู่นะครับแต่ในลักษณะของการที่เราจะไปมีพลังหรือมี คุณภาพในการผลักดันอะไรต่างๆเนี่ยก็ยัง บอกได้ว่าก็ยังไม่ง่ายนะครับยังไม่ง่าย การที่คนที่อาจจะมีความ เหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจในลักษณะที่ด้อยกว่าเนี่ยจะมีความรู้สึก แล้วก็มีส่วนร่วมได้น้อยกว่าในที่นี้เกิดจากความรู้สึกว่าระบบ มันขาดประสิทธิภาพ นะครับมันมองว่าระบบการเมืองถูกควบคุม โดยกลุ่มคนชั้นสูงนะครับความเหลื่อมล้ำทางการเมืองจึงเป็น บ่อนทำลายกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ โดยมันได้ไปลิมิตการเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็การลดทอนนะครับความหลากหลายของ มุมมองของผู้คนนะครับในกระบวนการตัดสินใจเชิงนโยบายไปนะครับเราอาจจะได้แค่วิพากษ์วิจารณ์มีการมีส่วนร่วมในระดับของการแสดงความคิดเห็นทั่วๆไปบนโซเชียลมีเดียแต่ว่าในการไปผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกจำกัดนะครับ ประเด็นต่อมานะครับในเชิงของผลกระทบ ของความไม่เท่าเทียมและความเหลื่อมล้ำทางการเมืองเนี่ยมันก็ มีแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศแต่ละสังคมนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า <coughs> แต่ละสังคมนั้นๆเนี่ยมันมี คุณลักษณะ ที่ พร้อมหรือไม่พร้อมมากกว่ากันในหลายๆเรื่องอย่างเช่นประเด็นความเข้มแข็งในเชิงสถาบันทางการเมืองสถาบันทางสังคมต่างๆความเข้มแข็งและ effective ของในเรื่องของกฎหมาย การมีอยู่ของภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่จะพอบอกได้ว่า ความเหลื่อมล้ำในสังคมซึ่งจริงๆมันเลี่ยงได้ยากแล้วก็มันก็มีอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันจะมีโอกาสที่มันจะลดหรือมันจะเพิ่มหรือมันกระทบกับชีวิตของคนมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เป็น safety net เป็นเครือข่ายที่ ช่วยบรรเทาแล้วก็ทำให้ชีวิตของคนมันยังไม่ย่ำแย่จนเกินไปนักนะครับ ผลกระทบของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่มันมีต่อความไม่เท่าเทียมทางการเมืองเหล่านี้เนี่ยจึงสำคัญมากนะครับสำคัญมากในการแก้ไขปัญหาเฉพาะที่ของแต่ละสังคมต้องเผชิญนะครับเราไม่อาจจะ บอกได้ว่าเราจะแจกเงินเท่านั้นแล้วก็เป็นการเยียวยาความช่วยเหลือแต่ในเชิงโครงสร้างเราไม่ได้ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ เมื่อเป็นแบบนั้นในระยะยาวความเหลื่อมล้ำในทางการเมืองและโอกาสในการผลักดันประเด็นสำคัญต่างๆในชีวิตของเราในเชิงนโยบายก็คือ ไม่บีบแคบเข้ามานะครับไม่บีบแคบเข้ามาหมายถึงมันยังหลายเรื่องก็จะเป็นเรื่องห่างไกลเป็นเรื่องที่ดูเป็นไปไม่ได้ทั้งๆที่จริงๆ การเมืองมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างนะครับ ประเด็นต่อมานะครับนโยบายที่มีประสิทธิภาพนะฮะในการ ลดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมทางการเมืองโดยทั่วไปเนี่ย ก็มักจะเกี่ยวข้องกับในส่วนของการ ไปส่งเสริมโปรโมท ความครอบคลุมนะหรือ inclusive การทำให้คนรู้สึกว่า ถูกนับรวมเป็นส่วนนะฮะ การที่คนจะต้องไปมีส่วนร่วมทางการเมืองต่างๆส่วนใหญ่แก้ปัญหาแบบนี้นะครับ มาตรการต่างๆอย่างเช่นการปฏิรูปกฎหมายต่างๆนะครับในการ อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้เงินในการหาเสียงเลือกตั้ง การส่งเสริมให้คนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง การโปรโมทเรื่องความโปร่งใสในการปกครองอะไรแบบนี้นะฮะก็ทำกันอยู่โดยทั่วไปแต่ว่า อย่างที่กล่าวไปคือในเชิงของการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจได้จริงเนี่ย มันก็ มักจะไม่ได้ถูก แตะต้องนะฮะก็จะใครที่แตะต้องก็อาจจะลำบากหน่อย แล้วก็เรื่องก็เงียบๆไปในท้ายที่สุดนะครับประเด็นสุดท้ายในเชิงของ Future Direction ในเชิงวิชาการเนี่ย คือกล่าวได้ว่างานศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมในทางการเมือง ก็มีอยู่เยอะนะครับไม่ใช่แต่ในทางรัฐศาสตร์นะแต่เป็นในทางสังคมศาสตร์ทั่วไปเรามีหลายมิติมากๆเช่นเราอาจจะมองความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ผ่านมิติทางมนุษยวิทยาผ่านมิติทางวัฒนธรรมผ่านมิติทางกฎหมายมีเยอะนะครับ แต่ก็ยังจำเป็นถามว่าจำเป็นไหมยังจำเป็นที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เราเข้าใจนะครับกลไก ที่ตอกย้ำในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจต่างๆ การส่งต่อความไม่เท่าเทียมทางการเมืองต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่น มันไม่เท่าเทียมในอดีต มันส่งต่อถึงเรา และเราส่งต่อถึงลูกหลานในอนาคต ทำไมมันเป็นแบบนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ยัง มีโอกาสในการที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้อีกเยอะนะครับ โอเค ในส่วนสุดท้ายนะฮะ ทำไมเราถึงควรรู้จัก แนวคิดดังกล่าวนะครับ เรื่องความไม่เท่าเทียมทางการเมือง หรือว่า ความเหลื่อมล้ำทางการเมืองนะครับ ประเด็นแรกแนวคิดดังกล่าวก็ช่วยให้เรามองเห็นนะครับ การเติม Basic Concept แต่ละสัปดาห์ ผมพยายามจะบอกในช่วงท้ายของทุกๆครั้งว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นการเติมมุมมองนะครับ เมื่อเราไม่รู้จัก basic เหล่านั้น มันไม่ถูกติดตั้งอยู่ใน กะโหลกทัศน์หรือโลกทัศน์ของเราเนี่ยนะฮะ มันก็ เราก็ไม่เข้าใจ เราก็จะมองไม่เห็นก่อนนะ เรามองไม่เห็นเราก็ไม่เข้าใจ อันดับแรกคือเมื่อเราเติม Basic Concept ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ย เราจะมองเห็นปัญหาพื้นฐานของการกระจายอำนาจ นะครับ ในสังคมของเรา ประเด็นที่2คือเราสามารถ เมื่อเราเติมมุมมองดังกล่าวแล้วนะฮะ เราสามารถประเมินได้ครับ เราสามารถประเมินความเสมอภาค ความเหลื่อมล้ำหรือ quality ของประชาธิปไตย เราคิดได้เองนะครับ เราอาจจะพบว่ากระบวนการประชาธิปไตยของเราดีอยู่แล้ว เรามีรัฐธรรมนูญ เรามีองค์กรทางการเมืองที่นานาประเทศเขามีกัน เรามีนายก เรามีสิ่งต่างๆ ใช่ ในเชิงองค์ประกอบ เราเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม แต่เมื่อเราเติม Basic Concept เหล่านี้เข้าไป รวมถึงเรื่องต่างๆที่เราพูดคุยในทุกสัปดาห์ เราก็จะพบว่า Quality ของประชาธิปไตยมันเป็นยังไง อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ประเด็นสุดท้ายก็ในเชิงของการคิดถึงนึกถึง ต่อยอดไปนะฮะ ถึงนโยบาย การออกแบบนโยบายที่มันจะครอบคลุม และมันจะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้จริง ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของพอดแคสต์นี้โดยตรงที่จะบอกว่าต้องทำแบบนี้นะ A B C D แล้วเราจะเปลี่ยนสังคมได้นะครับ สิ่งสำคัญผมคิดว่าคือการตระหนักก่อน การเติมเบสิกต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราเข้าใจ และตั้งคำถาม เมื่อเราตั้งคำถามเราจะค้นคว้าแล้วก็ต่อยอดกันได้ต่อไปนะครับ โอเค ก่อนจากการฝากทุกท่านอย่าลืมติดตามเพจของเราคือ Crackers Book ใน Facebook นะครับ รวมถึงแวะเวียนไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา crackersbooks.com นะครับ มีสาระดีๆ รออยู่ทุกวัน อัปเดตเกือบทุกวันนะครับ มีทั้งบล็อก Basic Concept Paper Crunch Free Reads นะครับ รวมถึงลิงก์ที่จะพาไป ช้อปปิ้งนะฮะ ที่ Shopee แล้วก็ Line Shop ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีหนังสือใหม่เปิด Pre-order คือเศรษฐาพรอมเมซี่นะครับ เขียนโดยอาจารย์ทพิพรสุพร ก็ สามารถสั่ง Pre-order กันได้ในราคา 250 บาท รวมถึงหนังสือของอาจารย์พิญญพันธ์พจนาลวันเรื่องจากพระคุณที่ 3 ถึงคศ3 เล่มนี้หนังสือมีพร้อมส่งแล้วนะครับ อันนี้กล่าวได้ว่าเป็นหนังสือไม่ใช่ประวัติศาสตร์แบบน่าเบื่ออ่านแล้วก็รู้สึกง่วงและหลับไปไม่ใช่นะฮะ ท่านจะตื่นเต้นไปกับ การทำความเข้าใจพลวัต แล้วก็วิวัฒนาการของการเมืองนะครับ ว่าด้วยการ ควบคุมนะครับ ระบบการศึกษาของชาติเรานะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็จะเข้าใจว่าทำไมภาพของสถาบันครูแล้วก็การศึกษามันจึงออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน Crackers Basic Podcast episode หน้าในวันพฤหัสหน้านะครับ สวัสดีครับ